สวัสดีค่ะ เด็กๆเกรดวันทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เจอกับ teacher angkana นะคะ วันนี้ teacher angkana จะมาสอนและทบทวนเนื้อหาเพื่อเตรียมขึ้นป.1 ให้กับนักเรียนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนกันนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เราไม่ต้องออกไปไหนเราอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ ปลอดภัยที่สุดแล้ว โอเคไหมคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาทบทวนเนื้อหาให้กับเด็กๆกัน โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันวันนี้นะคะ teacher angkana มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องตามกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึงคังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันตะปะตักหุนหันทอฐานเข้ามาหลอกทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานางตั้งโพฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ เอามาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวพอเสือแนวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระพยองออ่างเนืองนองหอนกคู่กา
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกใช่ไหมคะ teacher angkana เชื่อว่าหลายคนเคยฟังแล้วร้องกันได้ด้วย เก่งมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ topic ที่เราจะมาทบทวนกัน จะเป็นเรื่องพยัญชนะไทย ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับ teacher angkana กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด 44 ตัวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เริ่มตั้งแต่ตัวพยัญชนะไหนก่อนคะ เริ่มต้นเลย ตัวแรก กอไก่ค่ะ จนถึงตัวสุดท้ายคือ ฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะต่อไปเราจะมาเริ่มฝึกอ่านพยัญชนะไทยเลยนะคะ เริ่มที่กอไก่ค่ะ ฟัง teacher angkana ดีๆแล้วพูดตาม teacher angkana ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ ออกเสียง กอ กอไก่ กอ ขอไข่ ขอ ขอไข่ ขอ ขอขวด ขอ ขอขวด ขอ ขอไข่และขอขวดนะคะ จะออกเสียงขอเหมือนกันค่ะ แต่จะเขียนแตกต่างกันนะคะ ขอขวดจะมีหัวหยัก ส่วนขอไข่นั้นไม่มีหัวหยักนั่นเองค่ะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะ คอควาย ออกเสียง คอ คอควาย คอ คอคน ออกเสียง คอ คอคน คอ คอละคัง ออกเสียง คอ คอละคัง คอ เด็กๆดูรูปภาพด้วยนะคะ ทั้ง3ตัวนี้ออกเสียงอะไรเหมือนกันคะ คอเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่เขียนเหมือนกันไหมเอ่ย ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆแยกให้ออกนะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะ งองู ออกเสียง งอ งองู งอ จอจาน ออกเสียง จอ จอจาน จอ ชอชิง ออกเสียง ฉอ ชอชิง ออกเสียง ฉอ เก่งมากๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ ชอช้างออกเสียง ชอ ชอช้าง ชอ ซอโซ่ออกเสียง ซอ ซอโซ่ ซอ ชอเชอออกเสียง ชอ ชอเชอ ชอ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆขาชอช้างและชอเชอจะออกเสียงเหมือนกันนะคะ คือออกเสียง ชอ แต่เขียนต่างกันนั่นเองค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ ยอหญิงออกเสียง ยอ ยอหญิง ยอ ดอชฎา ออกเสียง ดอ ดอชฎา ดอ ตอประตัก ออกเสียง ตอ ตอประตัก ตอ เด็กๆนะคะ หลายคนชอบสับสนนะคะ ระหว่างดอชฎาและตอประตักนะคะ เด็กๆดูดีๆนะคะ วิธีการเขียนดอชฎาจะไม่มีหยัก ส่วนตอประตักจะมีหยักนะคะ เด็กๆออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ดอชฎาจะออกเสียง ดอไม่มีหยัก ส่วนตอประตักจะออกเสียง ตอ เวลาเขียนจะมีหยักข้างๆข้างล่างนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ ถอฐาน ออกเสียง ถอ ถอฐาน ถอ ทอมณโฑ ออกเสียง ทอ ทอมณโฑ ทอ ทอผู้เฒ่า ออกเสียง ทอ ทอผู้เฒ่า ทอ เด็กๆขาทอมณโฑและทอผู้เฒ่าจะออกเสียงทอเหมือนกันนะคะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะ นอเณร ออกเสียง นอ นอเณร นอ ดอเด็ก ออกเสียง ดอ ดอเด็ก ดอ ตอเต่า ออกเสียง ตอ ตอเต่า ตอ เก่งมากๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะเด็กๆ ถอถุง ออกเสียง ถอ ถอถุง ถอ ทอทหาร ออกเสียง ทอ ทอทหาร ทอ ทอธง ออกเสียง ทอ ทอธง ทอ เด็กๆขาทอทหาร และทอธง ออกเสียงทอเหมือนกันนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะเด็กๆ นอหนู ออกเสียง นอ นอหนู นอ บอใบไม้ ออกเสียง บอ บอใบไม้ บอ ปอปลา ออกเสียง ปอ ปอปลา ปอ นั่นเองค่ะ พยัญชนะตัวถัดไปค่ะเด็กๆ ผอผึ้ง ออกเสียง ผอ ผอผึ้ง ผอ ฝอฝา ออกเสียง ฝอ ฝอฝา ฝอ พอพาน ออกเสียง พอ พอพาน พอ เก่งมากๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ ฟอฟัน ออกเสียง ฟอ ฟอฟัน ฟอ พอสำเภา ออกเสียง พอ พอสำเภา พอ มอม้า ออกเสียง มอ มอม้า มอ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะเด็กๆ ยอยักษ์ ออกเสียง ยอ ยอยักษ์ ยอ รอเรือ ออกเสียง รอ รอเรือ รอ ลอลิง ออกเสียง ลอ ลอลิง ออกเสียง ลอ เด็กๆระวังรอเรือ และลอลิงให้ถูกต้องนะคะ เวลาเราพูดคำหรืออ่านคำที่มีรอเรือ และลอลิง รอเรือ เด็กๆต้องกระดกลิ้นด้วย ส่วนลอลิงเราพูดปกติลอธรรมดาได้เลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ วอแหวนออกเสียง วอ วอแหวน วอ สอศาลาออกเสียง สอ สอศาลา สอ สอฤาษีออกเสียง สอ เด็กๆขา สอศาลา สอฤาษี และจะมีสอเสืออีกนะคะ ที่ออกเสียง สอเหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะเด็กๆ สอเสือ ออกเสียง สอ สอเสือ สอ หอหีบ ออกเสียง หอ หอหีบ หอ ลอจุฬา ออกเสียง ลอ ลอจุฬา ลอ สองตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ออ่าง ออกเสียง อ ออ่าง อ และฮอนกฮูก ออกเสียง ฮอ ฮอนกฮูก ฮอ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ครบทั้ง 44 ตัวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆขาต่อไปเดี๋ยวนักเรียนมาช่วย teacher angkana อ่านออกเสียงตัวพยัญชนะทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง 44 ตัวเลย เริ่มตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับ teacher angkana เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะกอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอละคังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเณรนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝา ฝอ พอพานพอ ฟอฟัน ฟอ พอสำเภา พอ มอม้า มอ ยอยักษ์ ยอ รอเรือ รอ ลอลิง ลอ บรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะ วอแหวน วอ สอศาลา สอ สอฤาษี สอ สอเสือ สอ หอหีบ หอ ลอจุฬา ลอ ออ่าง อ และฮอนกฮูก ฮอ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆขาต่อไป teacher angkana มีแบบฝึกหัดสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ดูตัวพยัญชนะนะคะ พยัญชนะใดออกเสียง จอ พยัญชนะใดออกเสียง จอ คือรูปภาพไหนคะคำตอบคือ รูปที่ 2 จอจานนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 พยัญชนะใดออกเสียง มอ พยัญชนะใดออกเสียง มอ เด็กๆเลือกรูปภาพไหนคะคำตอบคือ รูปที่ 3 มอม้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปค่ะข้อที่ 3 พยัญชนะใดออกเสียงสอ พยัญชนะใดออกเสียงสอ เด็กๆดูรูปภาพและก็ดูตัวพยัญชนะนะคะ คำตอบคือข้อไหนเอ่ย เด็กๆเลือกภาพไหนคะ คำตอบก็คือ ภาพแรกสอเสือนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 แล้วค่ะ พยัญชนะไทยใดออกเสียงพอ พยัญชนะไทยใดออกเสียง พอ เด็กๆเลือกรูปภาพและพยัญชนะตัวใดคะ ออกเสียงพอ คำตอบคือ รูปที่ 3 พอพานนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆช่วยกันดูภาพและตอบคำถามนะคะว่าในแต่ละภาพนั้นเป็นพยัญชนะตัวใดและออกเสียงว่าอย่างไร เราดูรูปที่ 1 เลยค่ะ รูปที่ 1 คือรูปอะไรคะ สีเขียวๆคือรูป งูนั่นเองค่ะ ฉะนั้นพยัญชนะนะคะ ในรูปที่ 1 จะต้องตอบอะไรคะ งองูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปค่ะ รูปภาพถัดมาเป็นรูปของ คนกำลังยืนใส่ชุดลายพรางสีเขียวก็คือชุด ทหาร ฉะนั้นรูปที่ 2 คือตัวอะไรคะพยัญชนะตัวไหนคะ ทอทหารนั่นเองค่ะ ออกเสียง ทอ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย ช่วยกันตอบนะคะ คือรูปหนูนั่นเองค่ะ พยัญชนะจากภาพพยัญชนะนี้ก็คือ นอ หนู ออกเสียง นอ เก่งมากเลยค่ะ รูปถัดไปค่ะเด็กๆ เป็นรูปอะไรเอ่ย ช่วยกันตอบที่เชิงคณานะคะ ที่เราชอบใส่นิ้วก็คือรูป แหวนค่ะ ฉะนั้นตัวพยัญชนะในรูปภาพนี้ก็คือ วอแหวน ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงว่าอย่างไรเอ่ย วอนั่นเองค่ะ รูปภาพถัดมาค่ะ เป็นรูปคุณตา ที่ อาศัยอยู่ในป่า ชุดลายๆนั่นก็คืออะไรคะ รูปฤาษีนั่นเองค่ะ ฉะนั้นตัวพยัญชนะ นะคะ ในรูปภาพนี้คำตอบก็คือสอฤาษีออกเสียงสอค่ะ กลับมาด้านบนค่ะเด็กๆ รูปภาพนี้เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ คือรูปอะไรเอ่ย รูปเรือสำเภานะคะ รูปเรือสำเภา ฉะนั้นพยัญชนะไทยในรูปภาพนี้เด็กๆจะต้องตอบข้อไหนคะ จะต้องตอบพอสำเภานั่นเองค่ะ ออกเสียง พอ เก่งมากเลยค่ะ รูปภาพถัดไปค่ะ รูปนี้เด็กๆจะเจอที่โรงเรียนนะคะ โอเค คือรูปธงชาตินะคะ ฉะนั้นพยัญชนะในรูปภาพนี้ก็คือทอธง ออกเสียงว่าอย่างไรคะ ออกเสียง ทอ เก่งมากเลยค่ะ คนที่ตอบถูก รูปภาพต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปฉิ่งนะคะ เอาเป็นรูปเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือฉิ่งนั่นเองฉะนั้นพยัญชนะในรูปภาพนี้ก็คือชอฉิ่ง ออกเสียง ชอ เก่งมากเลยค่ะ รูปถัดไปค่ะ เป็นรูปเรือนะคะ เป็นรูปเรือ ฉะนั้นพยัญชนะจากรูปภาพนี้จะต้องเป็นรอเรือนั่นเองค่ะ ออกเสียง รอ เด็กๆพูดให้ชัดๆนะคะ ฝึกพูดนะ รูปภาพสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เป็นรูปอะไรคะ ที่ผู้หญิงเขาเอาไว้ใส่เวลาไปฟ้อนรำ นั่นก็คือรูปของชฎานั่นเองค่ะ ฉะนั้นพยัญชนะจากรูปภาพนี้ก็คือ ดอชฎาค่ะ ออกเสียง ดอนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะ ใครตอบถูกทุกรูปภาพเลย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับบทเรียนและแบบฝึกหัดที่เชื่องคณานำมาทบทวนให้เด็กๆได้รับรู้รับทราบแล้วก็ฝึกฝนที่จะฝึกพูดนะคะ และออกเสียงพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 44 ตัวนะคะ ฉะนั้นเด็กๆอยู่ที่บ้านมีเวลาไปฝึกพูด ฝึกอ่านและออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ